เกิดว่ามันเป็นปัจจัยกดดันแล้วเราเห็น SET ที่ย่อตัวลงมาสิ่งหนึ่งที่ เราเห็นเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็คือบริษัทจดทะเบียนต่างๆมีการซื้อหุ้นคืนหลายๆบริษัทเราไม่คิดว่าจะซื้อหุ้นคืนอย่างปตท.ก็ยังซื้อหุ้นคืนเลยทิศทางจากนี้ไปเราจะมีโอกาสเห็นบริษัท ที่ซื้อหุ้นคืนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไหมคะพี่กบ
ผมว่ามีครับ ผมว่ามีนะ อย่างวันนี้คนอยากจะเห็นตัวโอสถสภาคาราบาวพวกเนี้ย
อืม
ลงแรงมากลงลึกเกินพื้นฐานจริงลงเหมือนกับบริษัทจะอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยการพิจารณาการ ทำซื้อหุ้นคืนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีความจำเป็นถ้าบริษัทนะก็ต้องไปดูว่าบริษัทนั้นมีเงินสดเพียงพอมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ
อืม
ต้องไปดู balance sheet ของเขา ถ้าเอาเป็นว่าให้เป็นการบ้านว่าต้องไปดูว่าหุ้นราคาตกมาแล้ว
อืม
fundamental ไม่ได้ change อะไรมากมายแล้วเงินสดในมือเขามีเยอะอย่างเงี้ยอันนั้นโอกาสทำ treasury stock นะมีสูงครับ
อืม
แต่อย่างที่เราเห็นอาจจะมีการทำพิจารณาเนี่ยก็อย่างเช่นตัว OR ที่ราคาลงมาลึกมากแต่ว่าเงินเขามีเยอะอย่างเงี้ยเขาก็มีโอกาสที่จะทำ treasury stock ได้แต่บางบริษัทเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้นโยบายนี้เพราะว่ามันก็เหมือนกับวูบวาบนะครับก็จะเน้นเป็นการจ่ายเงินปันผลมากกว่า
อืม
หรือว่าบางบริษัทเนี่ยที่
อืม
ต้องการรักษาสภาพคล่องตัวเองไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดวิกฤตข้างหน้าเนี่ยเขาจะสามารถรับมือ กับวิกฤตนั้นได้ซึ่งมันก็ มีปัจจัย 2-3 อย่างพวกเนี้ยที่จะเป็นตัวกำหนดในการซื้อหุ้นคืนแต่อย่างปตท.ประกาศเนี่ยผมว่าปตท.เนี่ยปตท.เป็นบริษัทที่ใหญ่มากแล้วมีเงินสดในมือเยอะมากนะครับพร้อมที่จะลงทุนได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อหลักหมื่นกว่าล้านเนี่ยเป็นเม็ดเงินที่เยอะนะถ้าพูดถึงว่าตัวปตท.ตัวเดียว
อืม อืม
16,000 กว่าล้านนี่ถือว่า เยอะมากเทียบกับการซื้อหุ้นคืนเมื่อปีที่แล้ว ทั้งตลาดเนี่ยประมาณหมื่นกว่าล้านเหมือนกันปตท.ซื้อตัวเดียวเนี่ยก็เท่ากับ
อืมตัวเดียว
นะครับงั้นก็
อืม
แล้วแต่พิจารณาแต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้ขนาดว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีหลายบริษัทแม้กระทั่งแบงก์ก็มีการซื้อหุ้นคืนด้วยซ้ำไปนะหลายแบงก์เหมือนกันที่มีการซื้อหุ้นคืนเพราะเงินสดในมือมีค่อนข้างสูงสภาพคล่องค่อนข้างสูง นะครับก็เป็นโอกาสต้องเป็นโอกาสแล้วก็ผมคิดว่า downside ตลาดจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่มี ถ้าปัจจัยเรื่องของทรัมป์มันหมดไปนะผมว่า downside ตลาดมันก็จำกัดอยู่แล้วแหละนะครับเพราะวันนี้เราก็เห็นว่าบางวันฝรั่งก็อาจจะซื้อได้เหมือนกันนะครับไม่ได้บอกว่าฝรั่งไม่ได้ไม่ซื้อและสิ่งที่ผมคิดเห็นว่า
อืม
สิ่งที่ฝรั่งกลัวมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ LTF เพราะ LTF มันมีค้างที่จะขายได้ประมาณสัก
อื ม
200,000 กว่าล้านแต่ณวันนี้มันลงมาเหลือแค่ประมาณสัก 170,000 กว่าล้าน และถ้าเกิดว่ามันมีส่วนบางส่วนที่โยกไปที่ไทย ESGX อีก
EGX อืม
มันก็จะทำให้ตัว ตัว LTF ที่รอขายเนี่ยหายไปอาจจะเหลือนิดหน่อยเหลือไม่เยอะ 50,000 ล้าน ซึ่งนั้นเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเพียงพอเพราะฝรั่ง เป็นคนที่ซื้อมีสัดส่วนการซื้อขายหุ้นทุกวันเนี่ยมากที่สุดแล้วคือ 50% ของตลาดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูว่าถ้าไม่มีแรงขายข้างหน้าเนี่ยก็เป็นโอกาสเขาในการที่จะเข้าซื้อสะสมรอบ ผมว่ามองภาพนี้นะ ในส่วนของดูเป็นภาพเทคนิคเหมือนกันนะแต่ว่าดูเรื่องเม็ดเงินเพราะผมคิดว่าถ้าดูตลาดจริงอ่ะควรจะดูที่เม็ดเงินเป็นหลักเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินใหม่ไม่มา
อืม
มันตลาดมันก็คงยากแล้วก็มีเงินเก่าที่พร้อมจะขายมันก็คนก็คงไม่อยากซื้อเพราะนี่หุ้นมันเป็นสิ่งราคาเป็นสิ่งสมมุติอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
อ่ะ
โอเค
แล้วก็
แต่ว่าภาพเศรษฐกิจมันจะสร้างความเชื่อมั่น ให้มั่นใจว่าซื้อนะ ซื้อแล้วไม่ long term มันดีอ่ะคือณวันนี้ long term มันไม่เคลียร์ไง
อ่า
long term มันไม่ชัดแล้วจะซื้อไปทำไมรีบไม่ต้องรีบซื้ออะไรเงี้ยหรือว่ามีคนดอขายอยู่เราจะรีบซื้อทำไมอันนี้คือประมาณนี้นะครับแต่ผมว่าโอเคมันก็จะเป็นจังหวะยิ่งราคาตลาดดัชนีลงไปใกล้1,000
อืม อืม ค่ะ
1,000อะไรอย่างเงี้ย 1,100 อย่างเงี้ย ผมก็มีคนจะจ้องซื้อนะจะเห็นว่าราคาหุ้นมาอย่างเมื่อวานที่ลงไปก็มีคนกล้าซื้ออยู่เหมือนกันก็รอซื้ออยู่ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะอาจับจังหวะกันให้ดีค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพี่โกด
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ